เวลา 9:01 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวศิวาพรพงษ์เจริญ เลขานุการมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินำคณะกรรมการมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2566 และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือโหราศาสตร์และอุปกรณ์ประกอบการพยากรณ์โอกาสนี้พระภิกษุร่วมเฝ้าด้วย แพทย์หญิงสุวณีรักธรรมรองประธานสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายบัตรนำโชคในงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2564 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวนิตยาเชษฐ์โชติรสนำนายเจริญผู้สำริดเลิศประธานบริษัท KPMG ภูมิชัยสอบบัญชีจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการตรวจสอบบัญชีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นิเตศบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยนำคณะผู้บริหารสภากาชาดไทยพร้อมด้วยคณะกรรมการและผู้สนับสนุนการจัดนิทรรศการศิลปะดิจิทัลเพื่อสภากาชาดไทยผลงานศิลปะฝีพระหัตถ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในรูปแบบสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ NFT เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการจัดงาน โอกาสนี้ผู้สนับสนุนการจัดงานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทยและรับพระราชทานผลงานศิลปะฝีพระหัตถ์ เวลา 9:58 น.เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายโอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนำพยาบาลดีเด่นผู้ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลศรีสังวาลประจำปี 2564 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลศรีสังวาลดังนี้ รองศาสตราจารย์ประคินสุจฉายาข้าราชการเกษียณคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลศรีสังวาลประเภทรางวัลสาขาผู้นำการพยาบาลระดับนโยบาย นางสาวหันษาเทียนทองหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลศรีสังวาลประเภทรางวัลสาขาการพยาบาลในสถานบริการ นางสาวนีอุ่ยตระกูลที่ปรึกษาด้านสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลศรีสังวาลประเภทรางวัลสาขาการพยาบาลในชุมชน โอกาสนี้คณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขคณะกรรมการรางวัลศรีสังวาลและผู้เกี่ยวข้องในการดำเนินการสรรหาและคัดเลือกพยาบาลดีเด่นผู้สมควรได้รับรางวัลดังกล่าวร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 14:06 น.เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางโฉมฉายเหล่าสุนทรกรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาและรองศาสตราจารย์จิรัสสาคชาชีวะกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการมูลนิธินำนางกิมฮวยคำอุ่มและนายณรงค์คำอุ่มเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาโครงการบัณฑิตคืนถิ่น นางภากมลรัตตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนางสมหมายอุดแก้วและนายสันติอุดแก้วเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 11031 ตั้งอยู่ที่ตำบลหลักสองอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นายประเสริฐกลิ่นชูนายกสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการสมาคมและผู้สนับสนุนกิจการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยพร้อมทั้งนำคณะกรรมการคัดเลือกประเมินนักศึกษารางวัลความเป็นเลิศด้านอาชีวศึกษาที่ทำงานต่อเนื่อง3 ปีขึ้นไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มที่ระลึกและนักเรียนนักศึกษาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลความเป็นเลิศด้านอาชีวศึกษาโอกาสนี้คณะกรรมการผู้บริหารสมาคมและผู้เกี่ยวข้องร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
วันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2566 เวลา 12:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นของเมืองบอสตัน รัฐเมสซาชูเซตส์ ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังมหาวิทยาลัยทัฟวิทยาเขตเมดฟอร์ด โดยมีดร.นายแพทย์แอนโทนี โมนาโค อธิการบดีมหาวิทยาลัยทัฟ ดร.แคโรไลน์ แอนทโดเจงโก ผู้บริหารระดับสูงและรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยทัฟและคณบดีคณะแพทยศาสตร์ คณบดีโรงเรียนสัตวแพทย์คัมมิง คณบดีบัณฑิตวิทยาลัยสาขาวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์ และรองผู้บริหารด้านงานวิจัยเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จไปยังห้องประชุมโคนสแตม ทรงหารือร่วมกับผู้บริหารมหาวิทยาลัยทัฟเพื่อทรงแสวงหาความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์กับมหาวิทยาลัยทัฟเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนด้านวิชาการและบุคลากร นำไปสู่การพัฒนาด้านการวิจัย การศึกษา การสาธารณสุข และงานด้านสัตวแพทย์ โอกาสนี้ดร.นายแพทย์แอนโทนี โมนาโค และดร.แคโรไลน์ แอนทโดเจงโก ได้กล่าวถวายการต้อนรับ พร้อมถวายรายงานภาพรวมและศักยภาพ ในการดำเนินงานด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ และการสาธารณสุขของมหาวิทยาลัยทัฟ ในการนี้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ได้มีพระดำรัสเกี่ยวกับความเป็นมาในการจัดตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ โดยสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2530 เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 60 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อดำเนินงานวิจัยที่มุ่งเน้นปัญหาของประเทศเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและเป็นศูนย์กลางของความร่วมมือระดับชาติและระดับสากลด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในส่วนของสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์หรือ CGI ทรงมีพระประสงค์ให้สถาบันแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของความก้าวหน้าและพัฒนาบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพในระดับปริญญาโท และปริญญาเอกใน3สาขาวิชาคือ เคมีชีวภาพ พิษวิทยาสิ่งแวดล้อม และวิทยาศาสตร์ชีวภาพประยุกต์ อนามัยสิ่งแวดล้อม โดยมีการเรียนการสอนจากคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนองตามพระนโยบายของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและประเทศชาติ
It is my sincere hope that the insight that I have given on CRI's philosophy and on the direction in our work in both research and education and training will encourage further cooperation with scientists here. Such collaboration should result in the cross-fertilization of ideas of crucial importance to the development of science in the interest of all nations and people.
โอกาสนี้ได้พระราชทานของที่ระลึก แก่ดร.นายแพทย์แอนโทนี โมนาโค อธิการบดีมหาวิทยาลัยทัฟ ซึ่งจะนำไปสู่ความร่วมมือในด้านวิชาการ รวมไปถึงการแลกเปลี่ยนบุคลากรระหว่างสองสถาบันต่อไป จากนั้นเสด็จไปยังห้องประชุมอลัมมี่ เพื่อส่งเข้าร่วมประชุมสุดยอดด้านสุขภาพหรือ Health Summit โดยที่ประชุมมีการหารือในด้านความมั่นคงทางสุขภาพและโรคระบาด รวมถึงถอดบทเรียนที่ได้จากการพัฒนายาต้านโควิด -19 และการเข้าถึง ตลอดจนความสามารถในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆมาแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกันในด้านการพัฒนายาและระบบสาธารณสุขของมนุษย์และสัตว์ตามแนวทางสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางสุขภาพหนึ่งเดียวขององค์การอนามัยโลกคือต้องอาศัยความรู้และความร่วมมือจากสหสาขาวิชาซึ่งสร้างความสมดุลระหว่างสภาวะสุขภาพของคนสัตว์และสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้นับเป็นโอกาสอันดียิ่งที่ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีได้เสด็จมาทรงงานทางวิชาการณเมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา และเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติสูงสุด มหาวิทยาลัยทัพขอพระราชทานพระอนุญาตจัดงานเลี้ยงถวายการต้อนรับโดยมีการแสดงอาคาเปล่าหรือการร้องประสานเสียงโดยไม่ใช้ดนตรีซึ่งเป็นการแสดงถึงน้ำใจและมิตรไมตรีที่มอบให้กับแขกผู้มาเยือนขับร้องโดยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยทัพ เมื่อการแสดงเสร็จสิ้นลงศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมีปฏิสันถานกับกลุ่มนักร้องประสานเสียงสร้างความปลื้มปิติให้กับคณะนักร้องประสานเสียงและคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยทัพเป็นอย่างยิ่ง ก่อนเสด็จกลับพระราชทานพระวโรกาสให้กลุ่มนักศึกษาไทยที่กำลังศึกษาในมหาวิทยาลัยทัพเฝ้าทรงมีพระปฏิสันถานถึงเรื่องการศึกษาและความเป็นอยู่พร้อมทรงฉายพระรูปร่วมกับนักศึกษาสร้างความประทับใจและซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณในครั้งนี้ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์
ที่มูลนิธิพระดาบสและโรงเรียนพระดาบสอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานให้โอวาทศิษย์พระดาบสประจำปีการศึกษา 2566 จากนั้นเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิพระดาบสสามัญครั้งที่ 1/2566 โดยมีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสร่วมประชุมซึ่งมีระเบียบวาระต่างๆอาทิพิจารณางบการเงินประจำปี 2565 และงบประมาณปี 2566 รับทราบผลการปฏิบัติงานของหน่วยต่างๆในมูลนิธิพระดาบสตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 2566 การส่งคืนพื้นที่มูลนิธิพระดาบสฝั่งท่าวาสุกรีการครบวาระของคณะกรรมการมูลนิธิพระดาบสและการจัดกิจกรรมเพื่อหาทุนประจำปี 2566 โรงเรียนพระดาบสเป็นสถานที่ฝึกอบรมให้ความรู้ทักษะวิชาชีพและทักษะชีวิตแก่ผู้ยากจนและด้อยโอกาสทางการศึกษาแต่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงจะแสวงหาความรู้เพื่อนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองโดยปี 2566 โรงเรียนพระดาบสมีผู้สมัครเข้าศึกษา 118 คน โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้มีผู้สมัครเข้าศึกษา 80 คน